การเพิกเฉยไม่แจ้งความต่อผู้สร้างความวุ่นวายและความพยายามเลื่อนการเลือกตั้งนะคะก็เป็นเครื่องบ่งชี้ได้ว่ากกต.ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่พร้อมยังร่วมมือกับศาลรัฐธรรมนูญและม็อบประชาธิปัตย์ขัดขวางการเลือกตั้งด้วยติดตามรายงานของคุณบูรพาเล็กล้วนงามค่ะ
คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อย่างชัดเจนเริ่มตั้งแต่การเพิกเฉยต่อกรณีที่เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศขัดขวางการสมัครรับเลือกตั้งสสระบบบัญชีรายชื่อที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงที่กกต.ในฐานะผู้รักษาการตามกฎหมายเลือกตั้งไม่ยอมแจ้งความต่อเจ้าพนักงาน ตามมาด้วยเหตุการณ์ที่ม็อบประชาธิปัตย์ขัดขวางการเลือกตั้งล่วงหน้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครและหลายจังหวัดในภาคใต้เมื่อวันอาทิตย์ กรณีดังกล่าวกกต.ก็ไม่ได้คิดจะแจ้งความดำเนินคดีต่อม็อบประชาธิปัตย์ที่เข้าไปขัดขวางการเลือกตั้ง ทั้งที่การกระทำดังกล่าวผิดกฎหมายเลือกตั้งอย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีข้อน่าสงสัยว่าผู้อำนวยการกกต.ประจำเขตเลือกตั้งปฏิบัติหน้าที่ไม่เต็มที่และไม่พยายามที่จะทำให้การเลือกตั้งล่วงหน้าเกิดขึ้น เหมือนรู้เห็นกับม็อบประชาธิปัตย์ ในบางเขตเมื่อม็อบประชาธิปัตย์มาถึงผู้อำนวยการเขตก็สั่งให้หยุดการลงคะแนนในทันที อีกทั้งยังพบว่ากกต.กทม.ไม่ได้ขอกำลังตำรวจทหารมารักษาการที่เขตเลือกตั้งโดยมีเพียงเจ้าหน้าที่เทศกิจเท่านั้น ทั้งที่ตามข้อเท็จจริงควรจะทราบว่าม็อบประชาธิปัตย์ต้องการมาขัดขวางการเลือกตั้ง แทนที่กกต.จะจัดการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ให้ลุล่วงกกต.กลับทำในสิ่งตรงกันข้าม ด้วยความพยายามเลื่อนการเลือกตั้งออกไป โดยกกต.ได้รับความร่วมมือจากศาลรัฐธรรมนูญที่อยู่ฝั่งอำมาตย์เช่นเดียวกับกกต.และม็อบประชาธิปัตย์และเมื่อพิจารณาคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญก็พบว่าเป็นเพียงแค่คำแนะนำ อีกทั้งศาลไม่ได้บอกว่าจะเลื่อนการเลือกตั้งได้อย่างไร และจะใช้อำนาจจากที่ไหนในการเลื่อนการเลือกตั้ง พิรุธของกกต.ยังมีอีก